โอ้ย มาแต่ไสอีกเนาะนี่
โอ้ย สวัสดีค่ะ อาจารย์ทุ่งกุลาใช่ไหมคะ
โอ้ย มายังไงดิ มายังไง
อาจารย์ ได้ข่าวว่าอาจารย์อบรมเนี่ย ผัวหนูมาอบรมหนู 3 วันแล้วเนี่ย ไม่กลับบ้านเลย
โอ้โห
ลูกก็ดิ้นเนี่ย ลูกก็ดิ้นเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ท้องได้กี่เดือนแล้วดิ
โอ้ย จะ 6 เดือนแล้วจ้า
โอ้ จะ 6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว
ดู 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 ขนหน้าแข้งขนอะไรก็ไม่วงไม่แว็กเลยนะเราดิ
โอ้ 6 เดือนแล้วมันก็ยังไม่ยอมไปต่อแขนต่อขาเลยเนี่ย หนูจะตามให้มันต่อแขนต่อขาหน่อยเนี่ย ผัวหนูอยู่ไหนไม่รู้ 3 วันแล้วเนี่ย
โอ้ย ซวยแล้วเด้อ วันนี้ผู้ไหนดิวะนะ โอ้ย เบิ่งท่ายางวันนี้
เอ้ย แกมากินเหล้าอยู่นี่เอง ไม่กลับบ้านกลับช่องแล้วมึงเนาะ
ตาย ตาย ตาย
กลับบ้านจ้าผัวจ๋า
อีผากเอ้ย ยังว่ากูเป็นผัวอีก
โอ้ ผัวจ๋า จำเมียจ๋าไม่ได้แล้วผัวจ๋ากลับบ้านนะ
ขนขาบักยางยาวยังว่ากูเป็นผัวอีก อีผากเอ้ย
โอ้ย ผัวจ๋า
กี่ไร่จังสิ ไปตายซะ
เอา ไหนเบิ่งหน้าแน่ อุ้ย บ่แม่นผัวกูนี่หว่า อุ้ย ป๊าด หน้าหมกหม่ำใหญ่ๆ จังซั่นล่ะ โอ้ย กูจำหมกหม่ำได้ ผัวจ๋า หมกหม่ำ
ตายแล้ว มาแต่ไสอีก
จำได้
มาแต่ไสอีก
ไหนเนี่ย ผัวหนู เนี่ย อาจารย์ อาจารย์ นี่แหละผัวหนู
เออ เออ แล้วแต่สิเอา แล้วแต่สิเอา
หนูจำหมกหม่ำได้ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ยเนี่ย
ตายเลย โดนน้ำทันบ่ดิบัดนี้
ปะผัวจ๋ากลับบ้านผัวจ๋า
โอ้ย สิโดนน้ำบัดนี้
ผัวจ๋า ผัวจ๋า เมียมาแล้ว ผัวจ๋า เมียมา
เฮ้ย อีหนูจ๋า เอ็งจะทำอะไร ฮะ เป็นอะไรนี่
ท้องอาจารย์ หนูท้องอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งสติค่อยพูดค่อยจากัน มีอะไร
หนูท้อง
เอาท้อง แล้วพ่อของเด็กล่ะ
ตามมาหา ตามหาผัว ผัวมันบอกว่า มันก็ไม่รับอ่ะ
เอา ท้องได้กี่เดือนแล้ว เดี๋ยวใจเย็นอีหนู ท้องได้กี่เดือนแล้ว
มันบอกว่านี่นะ
มึงพูดดีๆ ก่อน ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน ท้องได้กี่เดือน
ได้ 6 เดือนแล้วค่ะอาจารย์
เออ ท้องได้ 6 เดือนใช่ไหม แล้วพ่อของเด็กล่ะ
พ่อน้ำแข็ง 5 บาท
เออ น้ำแข็ง 5 บาท
ลูกศิษย์อาจารย์แหละอาจารย์
ไปทำคนไว้ทั่วทีปเลยดิ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าหนูท้องกับมันนะ
โอ้ย นี่ไม่ไหวเลย ไปทำเขาไว้ทั่วเลย เดี๋ยว
มันไม่รับด้วย
บ้านโนนสว่างก็ทำไว้ บ้านโนนม่วงก็ทำไว้ บ้านโนนตาด บ้านจาน บ้านเตย ทำไว้หมดเลย
โอ้ มันเอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ มันเอาทั้งตำบลเลยเหรอ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ มีอะไรค่อย อย่า โอ้ย ดูปากสั่นเลยร้องไห้ โอ้ย น่าสงสาร ท้องได้ 6 เดือน
ไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อ แล้วให้ใจจานทำไงดี โอ้ย เดี๋ยว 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 จะให้จานทำไงนี่ จะให้จานทำไงนี่
หนูก็อายเขาอะ หนูท้อง มันไม่มีพ่อ
โอ้ย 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็น หนูใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น ตั้งสติ ตั้งสติ
ลูกท้องไม่มีพ่อ
ชีวิตคนเรายังมีค่าอยู่ เดี๋ยว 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 ชีวิตคนเรายังมีค่าอยู่ลูก ใจเย็น ชีวิตคนเรายังมีค่าอยู่ ใจเย็นๆนะ หนูตั้งสตินะ ตั้งสตินะ ชีวิตของเราหาคนใหม่ก็ได้ลูก หาคนใหม่ก็ได้ หน้าตาสวยๆอย่างหนูนี่หาคนใหม่ได้
โอ้ย
ใจเย็นๆหาคนใหม่ได้ลูก หาคนใหม่ได้ หน้าตาอย่างนี้น่ะ
สวยๆอย่างหนู
เออใช่ใช่ใช่ใจเย็นหาคนใหม่ได้ ไม่ต้องห่วง มีคนที่จะเราเอาเยอะแยะ จะเอาเราเยอะแยะลูก ใจเย็นๆใจเย็น
จริง ๆ อาจารย์ก็หล่ออยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย อาจารย์ อาจารย์เป็นพ่อของลูกหนูได้ไหมอาจารย์
อันนี้แล้วแต่มึงจะโดน
นะ สงสารลูกเถอะ
แล้วมึงจะทำตัวอย่างนี้แล้วแต่มึงจะโดน
สงสารลูกในท้องหนูเถอะ สงสารลูก
หนีหนียะหนีแล้วแต่มึงจะโดน